ดำเนินมาตรการรักษาความสะอาด
โครงการยุติธรรมนำสุขสังคมไทยเฉลิมพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบนะคะ เรามาอยู่ที่กระทรวงยุติธรรมก็มีการจัดนะคะ โครงการเฉลิมพระเกียรตินะคะ เราก็มาดูกิจกรรมกันว่า เขาทำอะไรกันบ้างนะคะ มีหลายๆโครงการนะคะที่เกี่ยวกับคุ้มครองเด็กและเยาวชนนะคะ กองทุนแม่ของแผ่นดิน
มหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา
พระราชทานปันสุข
6 รอบ 28 คม 2567
ทำความดีเพื่อชาติศาสน์กษัตริย์นะคะ จิตอาสาทำความดีเพื่อชาติศาสน์กษัตริย์ค่ะ
เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 คณะรัฐมนตรีโดยการนำของนายเศรษฐา ทวีสิน ได้มีมติเมื่อวันที่ 23 เมษายน 2567 เห็นสมควรดำเนินการจัดงานเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว